อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสนะครับที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 19:23 น.นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเอาไม้ ผมจะขายไม้เหมานะวันนี้แล้วก็ขายตอลีลา แล้วก็มี เพชรหน้าวังมา2ต้น นะ แล้วก็มีเขาหินซ้อนมาต้นหนึ่งนะครับ ก็จะขายเหมาไปแล้วกัน ถ้าจะใครซื้อแบบใครซื้อรายต้นผมก็ขายต้นละ500ถ้าขายเหมาผมก็ขาย3ต้นพันผมขายอย่างนี้เลย นะครับ ง่ายๆ แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาตอลีลามานำเสนอวันนี้ผมขอขายเหมา มันไม้มันไม่ค่อยติดดอกอ่ะขายจะขายเต็มราคาก็กระไรอยู่ครับเอามาเลยต้นที่1เอา ยังไง อ่ะ มันจะ พุ่มมันใหญ่ต้นที่1ต้นที่1ในชุดที่1นะครับ เป็น ดอกสีแดงแหละน่าจะเป็นตัวใหม่นะน่าจะเป็นตัวใหม่เนี่ยโขดใหญ่ในกระถาง12ไอ้11 นิ้วนะโขดใหญ่เลยต้นที่1ก็เนี่ยครับเพิ่งแทงให้ดอกแรกครับเพิ่งแทงให้ดอกแรกนะ เป็นดอกแดงตัวใหม่ ต้นที่1นะครับ ในกระถาง11 นิ้วนะก็ใหญ่ๆเลยต้นที่2นี่เป็นตัวเหลืองตัวใหม่ดูพุ่ม นี่กิ่งก้านโขดดูก่อนนะครับนี่เป็นเหลืองตัวใหม่นะไม้ใหญ่เลยผมขายไม้ใหญ่เลยราคาจิ๊บจิ๊บอ่ะลูกค้าที่ใครจะซื้อไปขายใครจะซื้อไปทำต่อนี่ รับไปเลย นะครับนี่ นะครับต้นที่2นะครับผมจะเขียนเลขเดียวเลยนะผมจะเขียนเลข1มันคือชุดที่1ผมจะขาย4ต้น ผมจะขาย4ต้น1,000 บาทนะเนี่ยผมจะเขียนเลข1เขียนเลข1นะ4ต้น1,000 บาทขอค่าส่งก็ ขอค่าส่งเท่าไหร่100 เดียวพอมา กำไรไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะขายไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นพญาเพิ่มทรัพย์นะครับเป็นพญาเพิ่มทรัพย์ นะครับในชุดที่1นะเป็นพญาเพิ่มทรัพย์นะกิ่งก้านทรงโขดก็สวยใช้ได้อันนี้ตัดอันนี้ออกเพราะว่าจะให้มันตีพุ่ม ลูกค้าท่านไหนแบบไม่ชอบมันไม่ชอบมันเป็นรอยอย่างนี้ก็เนี่ยเอามีดบากลงไปอีกให้มันเป็นเฉลียง แต่ว่าจริงๆผมว่าปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวรอกิ่งของตอมันขึ้นใช่ไหมมันก็จะเป็นสีของตออยู่ตรงกลางด้วย นะครับ อันนี้เป็น อุ้ยไม่ใช่พญาเพิ่มทรัพย์อันนี้เป็นไฉไลแม่ เกือบไปแล้วอันนี้เป็นไฉไลนะครับเป็นไม้ตัวขาวแดงที่สวยมากนะครับ ที่3ต้นที่4อันนี้ก็เป็นเหลือง อันนี้ดูเหมือนโขดจะเล็กใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับ นี่ดู ไม่ได้ยกไม่ได้ยกในดินมีเยอะในดินมีเยอะมากแหละเนี่ย รากเป็นตอลีลาแหละทรงแบบรากลงไปอย่างเงี้ย ในดินมีเยอะมากนี่เห็นตรงนี้เลยนี่เห็นไหมในดินมีเยอะมากแต่ไม่ได้ยก อันนี้ไปทำตอลีลาได้เนี่ยแต่มันเป็นไม้ดิบอยู่ต้องไปจัดรากเอา ครับโอ้สวยด้วยเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยได้ดูหรอกเนี่ยก็จะฝังไว้เนี่ยก็เพิ่งเห็นเนี่ยดูดิ สวยมากสวยมากนะครับก็เป็นตอลีลาแหละแต่ผมขายร่วมกันไปเลยเพราะผมไม่ได้ลื้อแต่แรกผมไม่รู้ ว่ามันใช่ผมหยิบมาวางเลยเป็นเหลืองตัวใหม่ด้วย กิ่งก้านดีทรงดีไหมรอบนี้ก็จะกิ่งไม่ค่อยยาวเพราะว่าทำโขดเนี่ยทุกต้นจะเบ่งเป่งหมดเลย ครับทุกต้นจะเบ่งหมดเลย ครับก็ ขาย4ต้นพัน ขาย4ต้นพันขอค่าส่ง100เดียวเป็นไม้เหมาไปเลยนะครับแต่มันสวย ขายเป็นไม้เหมาไปขายเป็นแบบราคานี้แหละขายง่ายๆ ชุด2มาโอ้โหอันนี้ยิ่ง บลึบบลับเลย นี่น่าจะเป็นสีเหลืองตัวใหม่คล้ายๆเหลืองกาญจนาเนี่ยดูดิ ดูกิ่งก้านโขดดูอันนี้เป็นสีของตอนะอันนี้สีของตออันนี้ข้างๆเป็นเหลืองน่าจะเป็นเหลืองตัวใหม่ใช่แหละ ไม่เหลืองก็ขาวอ่ะ การันตีได้แค่ไม่เหลืองก็ขาวนี่ เสียบสี่กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีแล้วดูไม้โขดดิโขดไม้เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยโขดใหญ่ โขดใหญ่เต็มกระถางไม่กิ๊กก๊อกนะนี่ดู นะครับก็ตกต้นละเท่าไหร่339ก็ไม่ใช่3 4 12ไม่ใช่ต้นละ200ต้นละ250นิดๆเพราะมันมีค่าส่ง100ด้วยใช่ไหมต้นละ270ใช่ไหม ต้นละ270นะครับก็ท่านใดชอบก็เนี่ยไซส์เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเอาไป ลูกค้าท่านใดที่จะซื้อไปทำราคาต่ออะไรก็เอาไปเลยเนี่ยต้นที่1ในชุดที่2นะครับ สวยใหญ่ใช้ได้เลยนะครับไม้ทรงดีทรงใหญ่ นี่อันนี้ทรงสูงเนี่ย โอ้อันนี้เป็นโกลเด้นเยีย โอ้โหนี่ดู นี่ตอลีลาด้วยนี่ดูทรงรากดูเป็นไง จัดๆอะผมไม่มีเวลาทำนะครับตอลีลาจะนานๆจะทำเก็บไว้สักทีหนึ่ง มีก็ขายไม่มีก็เนี่ยครับส่วนใหญ่จะเนี่ยปล่อยไปอย่างเงี้ยให้ลูกค้าไปทำมันเองเนี่ยวันนี้สวยมาก นี่สวยมากเนี่ยเอาให้ดูใกล้ๆเลยนี่เป็นไงอันนี้เขียวๆนี่คือ เครื่องปลูกมันนะนี่ ดูเป็นไง ดูลีลารากดูลีลารากดู โหเวอร์วังอ่ะสวยมากสวยมากนะครับแล้วลีลาโขดเนี่ยทรงพุ่มทำ เขาเรียกอะไรทำเป็นไม้ตอลีลาได้สวยมากอันนี้รายละเอียดเยอะรายละเอียดสูงใจเย็นหน่อยนึงค่อยๆตัดแต่งเอา นะครับต้นที่สอง ในชุดที่สองนะครับ นี้รายละเอียดดีมากต้นที่สองชุดที่สองต้นที่สามในชุดที่สองอันนี้ก็รายละเอียดรากดีใบแปลกด้วย ดูใบเป็นใบมะขามเลยเนี่ยเป็นไง ดอกสวยด้วยดอกสีชมพูเข้มๆเป็นลูกไม้เนี่ย แล้วดูราก อันนี้ไม่ใช่เอาไม้กระล่องกระแลงมานะอันนี้เป็นไม้ที่แบบโอ้โหเป๊ะๆมาเลยเนี่ย เอาไปทำอะไรเพิ่มไม้ผมเป็นไม้ดิบมันยังไม่ได้ทำอะไร นะครับก็เลี้ยงเก็บไว้ต้นที่ชุดที่สองนะครับชุดที่สองต้นที่สามนะ ไม้เลี้ยงเก็บไว้เนี่ยพอมันนี่ยังไม่ได้ยกยังไม่ได้โชว์นะโอ้โหถ้ายกนี่มันต้องเปลี่ยนกระถางนะมันเต็ม ไม้พวกนี้เอาไปถึงนี่เปลี่ยนกระถางขึ้น14นิ้วกระถางจานกระถางอ่างกระถางครึ่งปี๊บได้เลยนะครับเนี่ยดู กิ่งก้านทรงรากเป็นไงใบสวย ดอกยังไม่มาฮะนั่นเอง ไม้มันดอกยังไม่มายังไม่บานถ้าดอกบานก็เป็น3ต้นพันขายเหมาๆอ่ะ อีกต้นหนึ่งอันนี้ปึ๊บ อันนี้มีรอยหน่อยนึงนะครับ มีรอยหน่อยนึงอันนี้มีรอยหน่อยนึงยืนเท่ๆยืนทรงเท่ๆนี่มีรอยหน้าทองให้หน่อยนึง ยืนเหมือนคนชูมือสองมือเนี่ยยืนเท่ๆอย่างเงี้ย ครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองราชันนะครับอันนี้เป็นเหลืองราชันนะครับเนี่ยสวยมากสวยมาก สวยทีเดียวแหละ ก็เป็นชุดที่สองนะครับมีสองชุดก็ขายเหมานะครับชุดละพันครับสี่ต้นพันน่ะราคานี้ ไม่แพงครับสี่ต้นพันขายราคานี้ก็คือใครจะเอาไปซื้อไปทำต่อไปอะไรซื้อไปขายต่ออีกทีก็ขายดีมีกำไรครับเอาไปใส่กระถางใหญ่ได้เลย นะครับหรือใครจะซื้อไปเลี้ยงเองก็ใช้ได้เลยไม้ใหญ่ไม้เต็มไปสับไปขึ้นกระถาง14นิ้ว16นิ้วครึ่งปี๊บได้หมด นะครับก็มี2ชุดนี่ ก็ขายสี่ต้นพันขอค่าส่ง100 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะมา อันนี้มา เขาหินซ้อนตัวนี้เนี่ยครับไม้มันผมเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะมีก็ขายไม่มีก็ไม่ขายอยากขายก็ขายไม่อยากขายก็ไม่ขายบางทีไปถึงโตเนี่ยกว่าจะโตอยู่ตรงนู้นนะครับมันก็เหลือเท่านั้นแหละมันไม่มีหัวไม้ไม่มีอะไรเก็บลงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกหัวไม้ได้ไหมล่ะเนี่ยอย่างเงี้ย รายละเอียดกิ่งขนาดเนี้ยเนี่ยเรียกหัวไม้ได้ไหมล่ะแต่ผมก็ขายเนี่ยผมก็ขายราคาเดียวกันหมด รายละเอียดขนาดเนี้ย เป็นไง อันที่หนึ่ง เป็นเขาหินซ้อนนะรากเลิกรากธรรมชาติแล้วผมจัดการ ตกแต่งรากเรียบร้อยแล้วแหละเป็นรากธรรมชาติก็กิ่งก้านทรงดีรากดีนะครับเนี่ย ดู ดูเป๊ะๆนะครับก็ต้นละ500ขอค่าส่งก็ต้นละ50 บาทนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เป็นหน้าวัง นะครับตัวใบนี้ อันนี้เป็นตัวใบขน
สองแกงไม่ได้
กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีนะครับนี่สวยๆเลยจังหวะกิ่งดีจังหวะตำแหน่งกิ่งดีทุกอย่างดีโอเค นะครับต้นที่สอง สวยอะใช้ได้เนี่ยเห็นไหมใหญ่ดีสวยดีนะครับ ที่สอง แต่ผมว่าด้านนี้เป็นหน้าไม้สวยมากเลยเนี่ย เหมือนช้างเนี่ย เหมือน หมอบอยู่ครับนี่ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็สวยเห็นไหม นี่ก็สวย อันนี้ก็สวยด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็สวย ต้นที่สอง เป็นนี่เป็นหน้าวังต้นที่สามเนี่ย อันนี้จังหวะกิ่งชัด กิ่งแตกจังหวะกิ่งชัดเห็น นี่ก็เป็นหน้าวางใบขนเหมือนกันต้นที่สาม สวยใช้ได้ เป็นใบขน นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยแหละสวย นี่หน้าวางใบขน ก็ไม่ต้อง อารัมภบทมากครับ ถ้าผมบอกว่าใช้ได้มันคือใช้ได้จริงๆถ้าผมบอกใช้ไม่ได้ผมก็จะไม่เอามาขายหรือขายถ้าขายก็จะขายเป็นไม้แบบไม้มีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยไป ก็ต้นละ500ครับขอค่าส่งต้นละ60 3ต้นนี้1,000 บาทขอค่าส่ง100ครับเนี่ยใครซื้อเหมา3ต้นนี้ผมขาย1,000 บาทขอค่าส่ง100เดี๋ยวผมจะเอาหน้าวังไซส์กระถาง6นิ้วมานำเสนอนิดนึง นะครับอยากขาย
สองวันแล้วไม่ได้เช็คที่หูทำไม บิดมัน ไม่บอกแล้วอันนี้เอามัน ไม่บอกเนี่ย
อ้าวมา นี่ครับหน้าวังที่ห่างหายไปพักหนึ่งละตอนนั้นเรามาลงใช่ไหมนี่ ตัวเล็กดูกิ่งก้านดีทรงดีเนี่ยผมไม่มีหรอกหัวไม้หางไม้อะไรผมมาผมขายหมดอ่ะเนี่ย เสมอหมดผมตีว่าเป็นไม้เหมือนกัน ถ้าหางไม้มากก็คือเป็นหางหนูไปเลยเนี่ยนี่ดู ใหญ่ๆสวยๆนี่ มีเยอะเลยนะครับเนี่ยผมก็ขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหมดก็ เลิกขายถ้ามีก็ขายไปไม่มีเก็บครับก็คือไม้จะใหญ่ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างตอนแรกเอามาลงขายตอนแรกเล็กใช่ไหมตอนนี้ใหญ่แล้วเนี่ยผ่านมากี่วันเนี่ยผ่านมาเดือนนึงเนี่ยใหญ่อย่างนี้นี่เดือนนึงมันโตขนาดนี้เห็นไหมนี่ เป็นหน้าวังนะครับหน้าวังตัวนี้ นี่สวยๆเลยเห็นไหม กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับนี่พิมพ์นิยมเลยเนี่ย ก็ขาย4ต้น500เนี่ย9ต้นพัน4ต้น500ก็ขอค่าส่ง60 9ต้นพันก็ขอค่าส่ง100นะครับนี่9ต้นพัน20ต้น20ต้น2,000นะครับอยู่ หน้าบ้านนะครับนี่ก็เป็นไม้เล็กไม้ไซส์6นิ้วสวยๆนี่ดูดิ4ต้น500นะครับ4ต้น500เนี่ยพิมพ์นิยม ใกล้เคียงกันหมดครับนี่ นี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลยครับ ไม่มีหัวไม้ไม่มีหางไม้อะไรทั้งนั้นนะหางไม้ของผมคือเป็นไม้หางหนูไปเลยที่มาเสียบตาจ่อยอ่ะ นั่นแหละคือหางไม้ของไอ้พวกนี้แหละที่มาเสียบตาจ่อยที่มาเสียบไม้ ไซส์8 นิ้วอ่ะ นะครับ นี่ดู พิมพ์เหมือนกันหมดนะครับ ก็ใช้ได้ใกล้เคียงกันหมดก็4ต้น500ขอค่าส่ง60 9ต้น1,000ขอค่าส่ง100 20ต้น2,000นะครับ ขอค่าส่งก็150นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าวังไซส์กระถาง6 นิ้วเนาะ อ่ะ กี่นาทีแล้ว12 นาทีอ่ะเอาตอลีลามา ตอลีลานี่ของเจกเดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้นะครับ ของเจก2ต้น เอาอันนี้ มา อันนี้ขายตอลีลาเป็นทางการ เพราะปกติก็ นานๆจะลงตอลีลาเป็นทางการสักทีเพราะว่าส่วนใหญ่จะผ่านตาแล้วก็ลูกค้าชอบลูกค้าก็จะทักตัวนี้ขายไหมอะไรเงี้ยวันนี้ก็คือตั้งใจเลยตั้งใจขาย วันนี้ตั้งใจขายก็จะมีตั้งใจขายเงี้ยไม่บ่อยหรอกตอลีลาเพราะว่ามันไม่ทันได้ตั้งใจขายลูกค้าเอาไปหมด นี่ เป็น อะไรนะระฆังทอง เป็นระฆังทองดู
จะเอาอะไร
ตอลีลามันจะช้ามันจะต้องค่อยๆดูนี่ครับ
ไป
ดูใกล้ๆดอกไม่ต้อง คือพูดตรงๆคือดอกอะมันเฉยๆอะไรก็ได้ดอกแต่ว่าเนี่ยลีลารากเห็นไหม
เสือเอาไหม
ก็จะช้าตรงไอ้ลีลารากนี่แหละเนี่ยครับ ลีลาจะสวย น้องเป็นคนจัดแต่ง
อีกแล้วมั้ง
นะครับสวยสวยใช้ได้แล้วโรย popper ด้วย เพิ่มต้นทุนไปอีก <laughs> เพราะ popper เป็น popper อย่างดีนะไม่ใช่ popper ก้องแก้งนะถ้าลูกค้าดู popper เป็น popper ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไร popper อย่างเผานานเผาแกร่ง ก็จะตัดปัญหาเรื่องรากเป็นราหรือว่าขึ้นราหรือว่าไม้ราก แบบรากบนๆเป็นราเขียวๆเงี้ยก็จะไม่มี นี่ ดูทรงนี้สวยมากนะครับ ก็ ต้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนไกลๆหน่อยเนาะเพราะว่าตอนลีลาจะไปเขียนเกะกะไม่ได้มันเป็นรอยเสียทรงเสียศูนย์หมด นี่ต้นที่หนึ่งนะครับตอลีลานี่อยู่นี่นะตัว เลขหนึ่งอยู่นี่นะครับตอลีลาต้นที่หนึ่ง สวยมากเอ้า มันเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงนี่เอาไหนเป็นหน้าไม้ดีล่ะมันได้ทั้งสองข้างเป็นเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียง เป็นระฆังทองนะครับสวยมาก ต้นที่หนึ่ง ตอลีลาต้นที่สองนี่อันนี้โชว์กล้ามนี่ดู เป็นไม้โชว์กล้ามโชว์ อันนี้เป็นแดง แดงดำ ต้นที่สองผมจะไว้ด้านนี้นะเลขสองจะอยู่ตรงนี้ต้นที่สอง แดงดำ เนี่ยเป็นไม้โชว์ความล่ำสันของรากโชว์กล้ามโชว์กล้ามนี้เหมือนคนยืนเบ่งกล้ามอยู่ นะครับดู ตอลีลาก็จะหมุนช้าหน่อยต้นที่2นะครับนี่ดู ความล่ำสันเป็นแดงดำนะเป็นแดงดำ นี่ก็สวยมากครับนี่ นะครับไม้แต่ละต้นก็จะมีลักษณะแต่ละอย่างนะครับตอลีลาจะไม่เหมือนกันโอ้ยชวนชมทุกต้นมันแทบจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันไม่เหมือนกันเลยแหละ มันแค่คล้ายกัน นะครับตอลีที่ตอลีลานี่ต้นเดียวในโลกจริงๆถ้าลูกค้าอย่างเจกที่อยู่โคราชเขาก็บอกตอลีลา เขาซื้อผมไปเป็น10ต้นก็ไม่เหมือนกันสักต้นหนึ่งก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์ในตัวของมันเองเนี่ยครับต้นที่2นะครับเป็นแดงดำสวยมากครับสวยมากก็ต้นละ300ต้นละ300นะครับถ้าถอนส่งก็ขอค่าส่งต้นละ50ถ้าไปทั้งกระถางนี้ก็ขอค่าส่ง100 100นี่ เป็นค่าส่งก็100อยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าแถมกระถางไปด้วย ครับเนี่ย นะครับต้นที่2สวยใช้ได้ อันไหนดีล่ะอ่ะต้นที่3มา ต้นที่3เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เบอร์1เวอร์ชัน1นะครับเนี่ย ต้นที่3นี่หาหน้าไม้ไม่เจอ <laughs> ก็คือเป็นไม้กลมๆอ่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ เห็นไหม ด้านนี้ยังได้ เนี่ยครับมันหาหน้าไม้ไม่เจอตรงนี้ อันนี้ก็ได้ วนสวยต้องดูต้นนี้คือต้องวนดูรอบต้นนะครับ เจ็บ2เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับเวอร์ชั่น1นะครับกิ่งก้านตอทรงสวยรากสวย นะครับรายละเอียดรากดี เป็นรากหนาๆมีรากเส้นเล็กขึ้นมาแซมทำให้ ต้นไม้ต้นนี้ดูไม่หนักเกินไปดูไม่เป็นแบบไม่เป็นล่ำๆเป็นแท่งๆเกินไปก็จะมีรากเล็กๆมาเพื่อ drop ความหนักของเขาให้รู้สึกไม้นี่ soft ลง นะครับแล้วก็มีความเอี้ยวเอียงของกิ่งของต้นทำให้ลีลาที่มันพลิ้วไหว สมกับที่เป็นตอลีลาครับต้นที่3นะ ต้นที่3ก็ต้นเดียว300ครับขอค่าส่งก็ไปทั้งกระถางก็ต้นละ100ถอนส่งก็ต้นละ50นะครับต้นที่3ผ่านไป ต้นที่4ใช่ไหม ต้นที่4ก็จะเป็นลีลา โขดรากที่ ดู เป็นเหมือนคนยืนเก๊ๆกังๆเนี่ยกิ่งก้านทรงใบดี ใบใหญ่มากนะครับกินปุ๋ยเยอะกินปุ๋ยขี้ไก่เยอะไปหน่อย ใบใหญ่โขดใหญ่สวยนี่ ยืนทรงสวยๆนี่ดู ผมเรียกไม่ถูกว่ามันยืนทรงแบบไหนก็คือว่ามันเป็นลีลาของมันเองอันนี้คือ อันนี้ดูไม่ออกเลยว่าจะเป็นทรงอะไรก็คือดูแล้วมันเป็นทรงเป็นกิ่งก้านโชว์ความพลิ้วไหวของราก โชว์ความล่ำสันบึกบึนของรากมีรากเล็กๆคอยวิ่งให้สวยด้วย นะครับต้นที่4 สวยมากอันนี้นะครับต้นที่4นาทีเนี่ย18นาทีต้นที่4ต้นที่5มา ต้นที่5ต้นที่5ต้องกดกล้องลง ต้นที่5เป็นตัวดอกหอมนะครับต้นที่5เนี่ยตัวดอกหอมตัวนี้
ไปครับ
กิ่งก้านทรงรากเนี่ยอันนี้อยู่ในกระถางบอนไซ ความยาวฟุตหนึ่งกว้าง20เซนนะครับเป็น กระถางบอนไซทรงเหลี่ยมนะครับยาวฟุตหนึ่งกว้าง20เซนนะครับ ก็จะสูงใหญ่กว่าก็จะใหญ่กว่าพวกกระถางจีบนะครับนี่ ทรงรากทรงโขดเป็นไงสวยมากนะครับบิด โอ้โหต้นนี้นี่ดุดันแล้วก็ผิวไหวดุดันมากนะครับเป็นตัวดอกหอมนะ สวยมากครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ขาย500นะครับขาย500ขอค่าส่งก็ส่งทั้งกระถางก็150ถอนส่งก็60นะครับนี่ใครชอบต้นนี้ก็ทักทายมานะครับต้นที่เท่าไหร่ ต้นที่5ต้นที่5นะครับแขนตรงนี้ ต้นที่5ก็ ต้นละ500นะครับขอค่าส่งก็ไปทั้งกระถางก็150นะครับถ้าไปแต่ต้นก็60นะครับค่าส่งนะครับนี่เป็นตัวดอกหอมนะ นี่เป็นแดงดำ แดงดำดูทรง ดู ราก ทรง เอียงอย่างนี้ขึ้นมา รากสวยๆกิ่งก้านดีๆทรงดีๆครับเนี่ยเป็นตัวแดงดำนะ ดูครับ ไม้โยงขึ้นมานะครับเป็นตัวแดงดำ ลีลารากสวยๆ ส่วนทรงเอวสวยมากครับเนี่ย อันนี้จะมีความพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำลงมานะครับสายน้ำลงมา มองข้างๆก็ได้มองข้างๆก็สวย ตั้งไม่ถูกมันจะตั้งไปทางไหนดีเนี่ยมองข้างๆก็สวยนะครับมองด้านหน้าก็สวย มองด้านข้างก็สวยครับเป็นตัวแดงดำนะครับเนี่ยสวยๆเลย ครับก็ต้นนี้ก็ เห็นไหมสวยมาก ต้นที่6ตัวนี้ก็ขอขาย500เหมือนกันครับขอค่าส่งไปทั้งกระถางก็150นะครับขอค่าส่งไปทั้งกระถางก็150หรือถอนส่งก็ขอค่าส่ง60นะครับนี่ ต้นที่6เป็นแดงดำตัวนี้ดูดอกดูดอก ต้นที่7อันนี้นี่อลังการงานสร้างมาก ใหญ่ยังไงก็ขายราคาเดียวกันนะครับอันนี้เกินเฟรม อ่ะดูทรงนี้ก่อนดูทรงตรงนี้ก่อนเนี่ยเกินเฟรมเห็นไหม ใหญ่สวย เป็นเหลืองราชันนะครับเป็นตัวเหลืองราชัน นี่ครับเป็นเหลืองราชัน เอาให้ดูอย่างนี้ดีกว่านี่ สวยมากอันนี้ด้านหลังนะครับเพราะว่าอย่างนู้นมันเห็นแล้วมันแบบ ไม่หมดนี่ มันก็เนี่ยครับนี่ ยกอย่างนี้ดีกว่านี่ทรงนี้นะครับนี่สวยมาก ลีลาเป็นเหลืองราชันนะครับสวยมากสวยมากต้นนี้ ต้นที่7นะครับ ก็ต้นนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันต้นละ500ขอค่าส่งก็ ถอนส่งก็ต้นละ60ไปทั้งกระถางก็ต้นละ150นะครับนี่ ต้นที่7สวยมากครับ หลังไม้เดี๋ยว นี่หลังไม้นะครับ ดูชัดๆดูภาพรวมแล้วก็ต้องดูรายละเอียดนี่นะครับรายละเอียดสวยมากครับ ต้นที่7สวยมากครับ ต้นที่8ต้นที่8สุดท้ายแล้วมีแค่นี้แหละ แค่นี้ที่เหลือก็ยังไม่พร้อมขาย นะครับต้นที่8อันนี้ก็เป็นทรงบิดเอี้ยวโอ้โห มีทั้งรากเล็กรากกลางรากใหญ่นะครับมีทุกอย่างต้นนี้จะครบเครื่องนะครับนี่ ดูรากเล็กรากกลางรากใหญ่แล้วก็โยงขึ้นอย่างนี้นะครับโยงขึ้นอย่างนี้นี่เห็นไหม รากจะลอยเลยรากแทบลอยอ่ะลอยขึ้นเลยแหละนี่ แล้วก็เป็นสีชมพูนะครับไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่าเป็นพระรถเมรีหรือว่าเป็นพวกบัวชมพูหรือพลอยชมพูนะเพราะดอกใบมันประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ นี่ด้านข้าง นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะโชว์ความบึกบึนของรากเส้นนี้แล้วก็ลองลงมาเส้นนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะโชว์ความพลิ้วไหวของรากเส้นเล็กนะครับนี่ดูความบึกบึนดูเอี้ยว90เลยนะ เอี้ยว90อย่างนี้นะนี่เอี้ยว90อย่างนี้นะเห็นไหม ดูเอี้ยว90อย่างนี้เลยนะนี่ ครับสวยมากต้นนี้สวยมากต้นนี้ครบเครื่องมีรากใหญ่รากกลางรากเล็กมีการโชว์รากเล็ก มี การบิดแตกกิ่งก้านทรงดีนะครับแล้วก็มีการตัดแต่งซึ่งให้ไม้สมบูรณ์แบบ มันก็ไม่สมบูรณ์ 100% หรอกแต่ว่าให้ไม้สวยที่สุดณเวลานี้นะครับ พอลูกค้าไปเลี้ยงอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ตัดแต่งเก่งกว่าผมอะไรกว่าผมเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็คือ น้องชายเป็นคนเซตรายละเอียดทั้งหมดขึ้นมานะครับตอนนี้ก็น้องชายก็มาทำตอลีลาให้ ก็คือ ก็จะมีรายละเอียดที่มีเนี่ยเขาใจเย็นกว่าผมเขาจะมีรากเล็กๆมาเล่นแต่ผมจะไม่มีรากเล็กๆมาเล่นเพราะผมเป็นพวกใจร้อนตัดหมด แต่เขาจะมีรากเล็กๆมาเล่นเขาจะชอบโชว์รากเล็กๆชอบโชว์ความพลิ้วไหวก็จะมีความบึกบึนด้วยแต่ผมนี่จะตัดเอาแต่รากใหญ่อย่างเดียวนะครับก็สไตล์ใครสไตล์มันแล้วกันแต่ก็ออกมาสวย นะครับก็ใครที่ชอบ ผลงานของชวนชมบังโตนะครับของน้องชายแล้วก็ของผมก็เอาไปเลี้ยงต่อ นะครับใครที่อยากซื้อไม้ดิบไปทำเองก็เนี่ยครับเป็นต้นใหญ่ตอลีลาอะไรก็มีเจอก็สั่งไปแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับอันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยต้นที่8ใช่ไหม ต้นที่8แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อยน้ำมันเหลืองแม่อ้อยมีเยอะนะก็5ขวดแถม1ขวดครับ10ขวดแถม2นะครับวันนี้ก็ แพ็คส่งไปให้ป้าสมิธละป้าสมิธก็น่าจะได้พรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็ ปุ๋ยเร่งโขดที่ได้แบบที่เห็นที่ไม้ที่ไปนี่โขดบะเร่งบะลั่งแบบกิ่งมาไม่ทันนั่นนะปุ๋ยเร่งโขด นะครับแล้วก็ปุ๋ยช่องงามปุ๋ยทวินเฟอร์ตี้ที่ไว้เร่งดอกจัดๆนั่นก็ใช้ได้ แล้วก็เหนืออื่นใดคือทำให้ต้นไม้สวยเขียวสมบูรณ์ใบดีอะไรดีที่เห็นที่ใบเงาเงา กระดูกใบสวยๆโขดเขียวเขียวอมแตกรายงานก็คือปุ๋ยขี้ไก่ของเพชรดา นะครับก็ ส่วนประกอบทุกอย่างแล้วก็เครื่องปลูกบางโต ของเครื่องปลูกประโชน เครื่องปลูกบางโตจะถูกแพ็คไปอย่างนี้นี่ เครื่องปลูกบางโตนะครับเครื่องปลูกชวนชมของบางโต ก็2 โลครึ่ง เกินอยู่แล้วแหละไม่มีขาดครับมีแต่เกินบางโตจะ อันนี้ก็คือน้องสะใภ้เป็นคนแพ็คก็คือจะแพ็คเกิน ก็แพ็คให้เกินไว้ก่อนอ่ะไม่แพ็คขาดกิโลนะครับที่บ้านจะเป็นอะไรที่ทำการค้าก็จะมีแต่เกินกับพอดีไม่มีขาดกิโลเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่กับการขาดกิโลมันชดใช้กันนานมากเป็นร้อยๆปี นะครับก็แพ็คเกิน ก็คือเซตหนึ่งกล่องหนึ่งอ่ะกล่องละ200ก็จะมีไป10โลแต่เกินแน่ๆครับเกิน10โลแล้วเยอะ แล้วเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีโปรตีนเกลือแร่ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม พีเลียมอะไรโอ้โหสารพัดน่ะ ใส่จนจำไม่ได้ใส่เข้าไปแต่ไม่ได้ว่าแบบใส่จนไม่รู้อีหนุ่ยเหน่นะอันนี้ก็คือสูตรในการใส่ก็ขอสงวนไว้ก็คือว่าเอาไปเลี้ยงเอาไปอะไรเหอะดี ในราคานี้ค่าดินน่ะไม่กี่ตังค่าดินน่ะไม่ถึง100ค่าดินน่ะไม่กี่บาทค่าส่งมัน200ไม่ค่าส่งมัน135 145 155อะไรประมาณนี้แหละก็ใครที่สั่งดินก็จะเห็นค่าส่งนะครับจริงๆดินน่ะไม่กี่ตังหรอก นะครับตัวดินน่ะ40 50เท่านั้นแหละนะครับแต่ค่าส่งมันแพง นะครับก็เอาไปผสมเพิ่มได้อีกเท่านึงนะครับก็คือถุงหนึ่ง2.5 โลอ่ะ ก็เอากับมะพร้าวสับเล็กใส่เต็มถุงนั่นอีกก็โล ก็ผสมได้อีกเท่านึงครับปริมาณเท่ากันผสมได้อีกเพราะมันเกิน100ไปนะครับทุกอย่างมันแบบ สมบูรณ์แบบนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ไม่หมางเมินต่อกันนะครับซื่อสัตย์สุจริตและจริงใจต่อกันนะครับ การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจแล้วก็ กตัญญูรู้คุณคนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองไม่ลุ่มลุ่มดอนๆนะครับก็ฝากไว้ให้คิดฝากไว้คติประจำใจดีๆเพราะทำ ไม่ว่าคุณจะค้าขายหรืออะไรคุณยึดหลักพวกนี้เอาไว้และชีวิตคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ